สวัสดีจ้าทุกคน มาพ้อกับยายจันหอมอีกแล้วจ้ะ มาพ้อกับยายจันหอมมื้อนี้ยายจันหอมสิผัดกะเพราจ้ะ ผัดกะเพรา ยายจันหอมก็สิคั่วให้มันแห้งๆก่อนเนาะจ้ะเพราะว่ายายจันหอมมักคั่วแห้งๆ คั่วแห้งๆจั่งค่อยสิเอาเครื่องใส่จ้ะ เอาใส่ตอนนี้บ่ได้พี่น้อง เอาใส่ตอนนี้มันก็สิเหม็นคับบ้านน่ะจ้ะเพราะเพราะยายจันหอมก็เลย ผัดให้ให้เนื้อมันแห้งซะก่อนจ้ะจั่งสิเอาเครื่องใส่ ท่าให้มันแห้งจักหน่อยก่อนจ้ะ สิเอาเครื่องใส่ กินเส้นมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง กินเส้นมาหลายมื้อแล้วมื้อนี้สิกินข้าวเด้อมื้อนี้ <laughs> พอดีซื้อหมูอั่น ให้พี่สาวเพิ่นซื้อหมูมาให้ฝากเพิ่นซื้อหมูมาให้ มาสั่งเบิ่งใส่ตู้เย็นได้หมูสับเจ็ดกิโลพี่น้องเอ้ย ว่าสิเฮ็ดส้มอั่นส้ม ไว้ท่ากินปีใหม่ ปาร์ตี้ปีใหม่จ้ะทุกคน บัดนี้มันก็เริ่มแห้งแล้วทุกคนเริ่มแห้งแล้วบัดนี้เริ่มแห้งแล้ว เด้อจ้ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ กล้องยายจันหอมก็บ่ค่อยอั่น ปานใดพี่น้องอันยายจันหอมปรับบ่เป็น สีสันก็สิจี๊ดจ๊าดจักหน่อยเปิดไฟจักหน่อยก่อน วันนี้ก็แห้งแล้วเนาะบัดนี้เนาะ โอ๊ย ไม่เป็นอังปังอิงปิงอยู่ยายจันหอมก็ได้ ก็สิใส่ พริกตำไว้แล้วจ้ะพี่น้อง ว่ามื้อนี้ว่าสิเอาเผ็ดโสไตจักหน่อย เอาเผ็ดโสไตมื้อนี้ วันนี้คุณพี่ก็สิ จามปิดตัดปิดปัดได้บัดนี้ อากาศบ่ดีพี่น้องเอ้ยอากาศฝนมื้อนี้ทั้งฝนทั้งลมมื้อเนี่ย ซุมื้อนี่แม่นอั่นหิมะ มื้อนี้แม่นอั่น ฝนแล้วก็ลมแล้วก็หนาว ทุกคน โอ้มีการเคาะพุ่นเด้ปานแม่ครัวใหญ่พุ่นเด้ <laughs> มาเฮ็ดหม้องนี้เพราะว่าเฮ็ดเตาแก๊สจ้ะทุกคน เฮ็ดเตาแก๊ส อากาศก็มืด อากาศก็บ่ดี อากาศก็บ่ค่อยดีจ้ะพี่น้อง ยายจันหอมก็สิผัดแห้งๆ ผัดแห้งๆ ผัดกะเพราแล้วแห้งๆสิเฮ็ดให้แห้งที่สุดเลยแหละทุกคน คุณเลย เคาะกระทะปานเชฟคุณเลยนะ เคาะกระทะปานเชฟคุณเลย เฮ็ดคือๆพี่น้อง ใส่ซอสจักหน่อย ใส่อันนี้จักหน่อย เหยาะๆจักหน่อยจ้ะทุกคน บ่เหยาะหลายอย่างมันเค็ม ชิมจักหน้อยกันดูจ้ะทุกคน ใส่น้ำปลาจ้ะ สมัยตะกี้น้ำปลาอยู่ประเทศนอร์เวย์อยู่นำห้างอันบ่มีเด้จ้ะบัดซุมื้อนี้เรามี มีบ่อัน ของของอันของนอร์เวย์เด้จ้ะ ซั่วทุกข่อยเฮ็ดซั่วข่อยเฮ็ดแนวกินหมู่เจ้าก็สินอนแล้วเนาะ <laughs> บ้านเฮา <coughs> แม่นใกล้สิสองทุ่มแล้วติทุกคน บ้านแม่ยายหอมหาตั้งแต่ บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง บ้านยายจันหอมบ่ายโมงครึ่งจ้ะ ซั่วข่อยตื่น ซั่วข่อยตื่นผู้เจ้าก็สินอน ซั่ว ซั่วข่อยนอนพวกเจ้าก็ แกล้ง เบิ่งแหน่ทุกคนใส่ใบกะเพราแล้ว สิผัดให้มันยุบ แห้งคอรอจ้ะทุกคน เพราะยายหอมมักแห้งๆจั่งซี้บ่มักแบบเป็นน้ำจ้ะผัดกะเพราบ่บ่มักผัดกะเพราเป็นแบบเป็นน้ำต้อง คั่วเนื้อให้มันแห้งๆซะก่อนจ้ะทุกคน เป็นไดเป็นตาแซ่บบ่เบิ่งดูทุกคนเบิ่งพุ่นนะ อืมเป็นตากินคักแน่ เสร็จแล้วจ้ะทุกคน เสร็จแล้ว เบิ่งอาหาร นี่ก็สิยังแต่ทอดไข่ดาวล่ะพี่น้อง แล้วก็สิต้มจืดจักหน้อย กินกับ สด นี่คือผัดกะเพรายายจันหอมเสร็จแล้วจ้ะ โอเคจ้ะทุกคน คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้า อากาศก็บ่ดีมื้อนี้บ่มื้อนี้ยายจันหอมบ่ไปไสจ้ะ โอเคขอบคุณหลายๆเด้อจ้าผู้ผู้ติดตาม หวัดดีจ้า